นี่ค่ะพี่น้องตอนนี้เวที เซ็ตแล้วค่ะพี่น้องเหลือแต่ต่อระบบไฟ บอสกับมาพบปะ FC แล้วค่ะพี่น้อง เวทีเฮาพร้อมแล้วค่ะพี่น้องเหลือแต่ต่อไฟค่ะตอนนี้ ผู้จัดการมาทำงานวันแรกค่ะพี่น้อง มื้อนี้มีไลฟ์สดชมฟรีเด้อค่ะพี่น้อง บอสพบปะ FC ค่ะพี่น้อง อบอุ่นมากค่ะพี่น้องหน้าเวที บอสเพิ่น กำลังถ่ายรูป
เมืองบ่ได้บ่ได้เมือง FC พ่อเมืองบ่ได้ทายมีบ่จ้าทั้งคุณมีบ่จ้า
วันนี้บอกอีแม่แน่ติ ให้กูน้อยๆเอาโทรศัพท์แม่
เอาอิงโทรหาบอสค่ะพี่น้อง
ไปไทยให้แน่ติไปไทยให้ เร็วๆเราสิหนีก่อนจะเพิ่งไปได้อจ้า ไปไทยเลยนะเธอ เอาแม่จะมาทายเป็นยังเอาแม่แม่
โอ้เพิ่นสิไปอยู่อันนั้นก็ขึ้นวงหนึ่งเพิ่นสิไปวงสองวันที่21อยู่อุดรพี่น้อง
มาทายก่อน
ความปั๊มปตทอีหลาละเชิญพร้อมพระเอกนางเอก
ไม่ได้ไปเบิ่งบ้านแพงเทีย
ผมจะรออยู่บุรีรัมย์เมืองพุ่นน่ะพุ่นน่ะเมืองโนจันทร์พุ่นน่ะพุ่นน่ะเห็นบ่ FC พ่อจ้า ไหน
ทายไปอ่างไอ้น้อง
โอ้ย
อิงโทรหาบอสค่ะพี่น้อง
ฮะ โอเคนะสู้ๆนะ
ดาราเป็นนักร้อง
สู้ๆนะ อ่ะ
โอ้ยเมื่อไรจะได้เห็นอุ๋งอิ๋ง
เอาบ่รู้แล้ว เอาทีมเสียนนท์แม่ทีมเสียนนท์แม่ ไปทีมใหม่
ไปถ่ายรูปกับยายแม่
อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งไม่ได้มาเด้บ่ได้เกิดเด้อุ๋งอิ๋งมื้อนี้พ่อโจเกิดนะครับเด้นี่
มาโซ่โตจักบาทเนี่ย อุ๋งอิ๋งแต่ว่ามันอยู่นี่เด้อเสร็จ
พูดอ่ะ
โจไปนางกับยายแน่หนูถ่ายรูปไปแล้ว
อ๋อได้ครับ เอาเอฟซีว่าไปยังคือพ่อยืนยังมาเอฟซีพ่อเพิ่นยังบ่ได้ บ่รู้เอฟซีพ่อเพิ่นยังบ่ได้นี่ไว้ช่วยเศร้าเด้อแม่เด้อ เอฟซีพ่อเพิ่นยังบ่ได้พ่อก็เลยยังมาเห็นบ่เพิ่นบอกว่าถ่ายรูปอะน่ะ เอาให้เพิ่นช่วงเพิ่นเศร้าในลูก นั่น
อันใช่ละ เดี๋ยวเราถ่ายกันว้ายขี้ตมตัวนี้
โอ้ยโอ้ย
บ่
นั่นเห็นบ่เนี่ย
บัง
นี่แล้วร่วมกันแล้วประมาณ1,000 ปีพอดีลูกเอฟซีพ่อนางอีสาน เออ มาเดียวมาเดียวมาเดียว มาเดียว ตอนนี้เราอยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับอยู่บ้าน ยังกับบ้าน ดังไปจ้าเคียงเสียงดังคุณดังไม่จ้าถ้าพี่ดังแล้วนะ
ป๊าดพี่น้องเครื่องเสียงดังดีค่ะ
ถ้าพูดดังดีก็ต้องมีพ้นดังดีด้วยจ้า
บรรยากาศหน้าเวทีค่ะพี่น้องมีคนจับจอง นางร้ายแล้วค่ะพี่น้อง วันนี้ไลฟ์สดทีมบ่าวผู้ไทยด้วยค่ะพี่น้องไลฟ์สดชมฟรีค่ะ รอติดตามเลยนะคะพี่น้อง เหลือติดฉากนิดหน่อยค่ะพี่น้อง แล้วก็จอ LED หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกช่อง ใกล้แล้วแล้วค่ะพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว นี่ เอาค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้สาวน้อยลำเพลินโชว์นำเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงเปิดวงวันที่ 17 รอบ 2 ค่ะพี่น้อง อยู่ที่ร้อยเอ็ด มีบัตรกลุ่มปิดค่ะพี่น้อง ทักไปที่แฟนเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะพี่น้อง แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ ป๋อมแป๋มกับพี่ฮอตก็แต่งหน้าอยู่ค่ะพี่น้อง เต้นอยู่พู้น